พี่น้องครับนอกจาก นาฬิกาอันฟยัดแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราทราบกันอยู่แล้วว่ามีการบอกเวลาละหมาดบอกวันที่อาหรับบอก รับถอยหลังเวลาละหมาดเนี่ยนะครับอีกเมนูหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบมากเลยก็คือเมื่อเวลาเราเลื่อนไปที่ละหมาดอิชะเนี่ยนะครับเนี่ยละหมาดอิชะแล้วปล่อยไว้ประมาณสัก5วินาทีเนี่ยนะครับมันจะขึ้นเวลา ครึ่งหนึ่งของคืนก็คือครึ่งหนึ่งของกลางคืนก็คือ 23:43 นาทีนะครับแน่นอนซึ่งเป็นเวลาหมดเวลาของการละหมาดอิชาก็คือครึ่งคืนเนี่ยหมดเวลาละหมาดอิชานี่นะครับก็คือเวลาที่เราเลือกเนี่ยนะครับเราเลือกมาจากที่เมนู ละหมาดอิชาแล้วปล่อยค้างไว้5วินาทีนะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นการแจ้งให้รู้ว่าเวลาละหมาดอิชาหมดเมื่อไหร่นะครับส่วนอีกเมนูหนึ่งก็คือ ในส่วนของอันฟัจก็คือละหมาดซุบฮีนั้น 4:54 นาทีเนี่ยนะครับเมื่อเวลาปล่อยไว้สักพักหนึ่งมันจะขึ้นเวลานี้ครับก็คือเริ่มช่วงเศษ1/3สุดท้ายของการ